แล้วก็1-2-3 Soul ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ศิลปินคนอื่นๆท่านอื่นๆที่บันทึกเสียงกับเรานะคะแต่ว่าไม่ได้มาวันนี้ก็ส่งใจมาเหมือนกันผ่านบทเพลงบ้านเราบ้านพ่อนะคะและที่สำคัญค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะรวมถึงจอ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
LED ที่เราได้เห็นภาพมิวสิกวิดีโอชัดๆนี้นะคะจาก MS Factory นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะซึ่งก็เป็นอีกสื่อหนึ่งนะถ้าใครมาเดินเล่นแถว parc Paragon ในทุกวันนี้นะคะภายในงานสยามรวมใจนี้จนถึงประมาณวันที่ 5 ธันวาคมนะคะก็จะได้รับชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะกันต่อเนื่องเลยที่สำคัญค่ะไปที่ชลาชลแฮร์สตูดิโอทุกสาขา
ค่ะ
เขาก็มีเปิดให้ชมเหมือนกัน
ค่ะ
เซ็นทรัลทุกสาขาด้วยสยามพารากอนมีหมดเลยนะคะสื่อทุกสื่อเลยนะคะ3579ดูได้หมด
อ่าฮะ แล้วถ้าจะโหลดนะคะดอกจัน498999ผ่านโทรศัพท์มือถือทุกระบบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หากว่าจบการแถลงข่าวนี้ไปแล้วทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนไกลนะคะพี่น้องสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีงานสยามรวมใจไทยช่วยไทยด้วยนะมีหลายบูธให้เลือกมีกิจกรรมให้เราได้ร่วมด้วย
ถูกมาอยู่กันก่อนมาอยู่กันก่อนนะคะ parc Paragon เขาก็จะมีกิจกรรมดีๆนะคะจัดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างงานวันนี้นะคะสยามรวมใจไทยช่วยไทยอันนี้ขอพี่ไอซ์เขานิดนึงเขาบอกว่า
ค่ะ
เนี่ยจะเป็นเหมือนกับตลาดบุญนะตลาดนัดบุญ
อ่า
จะมีการรวมตัวกันของคนจิตอาสาแล้วก็มีบูธต่างๆให้ร่วมกิจกรรมกันซึ่งก็เป็นเหมือนการฟื้นฟูจิตใจเนาะคนแบบว่าที่กำลังป่ระสบปัญหาภัยน้ำท่วมกันนะคะก็มาร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
ใช ค่ะ จริงๆแล้วก็มีหลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะการทำมิวสิกวิดีโอออกมาเนี่ยแล้วมันช่วยตรงไหน
ค่ะ
คำตอบก็คือช่วยที่ใจค่ะเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาเราพูดปลอบใจกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ลึกยิ่งไปกว่านั้นเวลาคนเราฟังเพลงอะค่ะน้ำฝน
ค่ะ
เพลงนี่นะคะมันจะมีส่วนที่เขาเรียกว่ามันมีผลกระทบกับอารมณ์มันเป็นกำลังใจเป็นขวัญแล้วมันลึกอะค่ะ
เนาะ แค่เมโลดี้ขึ้นมาปุ๊บ intro ขึ้นมาปุ๊บเราก็รู้สึกแล้วมันกระแทกใจเรานะ
ใช่
ค่ะและยิ่งคำเนื้อร้องเพราะๆที่พี่ดี้แต่งเมโลดี้เพราะๆประสานกันเข้ามานะคะก็เป็นบทเพลงดีๆเนื้อหาความหมายดีๆที่จะเหมือนกับว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งในการซ่อมแซมหัวใจของคนไทยทุกๆคนนะคะให้กลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ